Three, two, one.
See you later.
All right. See you later.
Thanks.
Thank you.
คุณพี่เจ้าคะ น้องดีใจด้วยนะเจ้าคะที่การลงนามซื้อขายปืนสำเร็จเรียบร้อยแล้ว
ฉันก็ต้องขอบใจหล่อนเหมือนกัน ที่หล่อนคอยอยู่เคียงข้างฉันมาโดยตลอด วันนี้หล่อนสวยมากนะ
ขอบพระคุณเจ้าค่ะ
ขอเชิญทุกท่านมาร่วมเต้นรำเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองให้แก่เมืองทุ่งใหญ่
เจ้าเต้นรำแบบฝรั่งเป็นไหม
พอเป็นเจ้าค่ะ
ถ้าอย่างนั้น ให้เกียรติฉันสักเพลงนะ
คุณพี่จะทำอะไรเจ้าคะ ไม่เอานะเจ้าคะน้องเต้นไม่เป็น
หล่อนทำเรื่องยากๆมาตั้งเยอะแค่เต้นรำเองหล่อนจะกลัวอะไร
น้องไม่ได้กลัวเจ้าค่ะ แต่น้องอาย
หล่อนอายอะไร หรือว่าหล่อนไม่อยากเต้นกับฉัน
ไม่ใช่อย่างนั้นเจ้าค่ะ คนมันไม่เคยไงเจ้าคะ
คุณพระสมิงลงนามซื้อปืนเรียบร้อยแล้ว สัญญาของเราก็สิ้นสุดลงแล้ว ขอฉันมีช่วงเวลาดีๆกับหล่อนอีกสักครั้งเถอะนะ แม่คำดวง
นำน้องด้วยนะเจ้าค่ะ
เคยแค่แสดงว่ารักและมีใจเคยบอกเธอไป แกล้งซึ้งให้ไว้วันกี่คืนวัน แล้วฉันกลับกลายเป็นหวั่นไหว เองจากที่แสดงแกล้งรักให้ตายใจแต่หลอกไม่ไหว คือหัวใจตัวเองจะเปลี่ยนมัน ด้วยรักแท้จริงที่มีให้กันเปิดใจฉัน ไป แล้ว หลอกกันคงไม่ได้เลยโอ้เอ๋ยหัวใจความรักมันไม่เคยลวงไม่ทำร้ายใคร รักที่แกล้งจริง กลับจริงกว่ารักครั้งใดๆใจฉันมีแค่เธอ